สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krupu Channel ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ ที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะะถ้าเราพร้อมแล้วเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เศษห้าส่วนสิบเอ็ดบวกด้วยเศษสามส่วนสิบเอ็ดนะคะ วิธีการหาคำตอบของเศษส่วน การบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนมีค่าเท่ากันนะคะ เราจะนำตัวเศษก็คือตัวด้านบนนะคะ มาบวกลบกันตามปกตินะคะ แล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวส่วนอยู่เหมือนเดิมนะคะ อย่างข้อนี้นะคะก็นำตัวเศษมาบวกกันก็คือห้าบวกสามส่วนด้วยส่วนคือตัวเดิมคือสิบเอ็ดนะคะ ดังนั้นเศษด้านบนก็จะเป็นห้าบวกสามเท่ากับแปดส่วนด้านล่างก็เท่ากับสิบเอ็ดเหมือนเดิม ข้อนี้ก็ตอบ แปดส่วนสิบเอ็ดนะคะ ข้อที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต่อไปดูข้อที่สองค่ะ เศษเจ็ดส่วนสิบสองบวกเศษหนึ่งส่วนสิบสอง เจ็ดส่วนสิบสอง บวกหนึ่งส่วนสิบสองนะคะ ก็ได้เท่ากับ เจ็ดบวกหนึ่งก็คือนำตัวเศษมาบวกกันเนาะ ส่วนด้วยตัวส่วนตัวเดิมคือสิบสองนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดส่วนด้านล่างก็เท่ากับสิบสองอ่ะ เราก็มันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมคะ เราต้องหารด้วยสี่นะคะ เพื่อทำให้เศษส่วนนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แปดหารสี่มีค่าเท่ากับสองส่วนด้านล่างสิบสองหารสี่เท่ากับสามเราก็ตอบเศษสองส่วน สามนั่นเองนะคะ ข้อที่สามค่ะ เศษแปดส่วนเก้าลบเศษสองส่วนเก้านะคะ แปดส่วนเก้าลบสองส่วนเก้าเหมือนเดิมค่ะ คล้ายๆกับการบวกนะคะ ก็คือนำตัวเศษก็คือแปดลบสองนะคะนำตัวเศษมาลบกันได้เลย ส่วนด้วยตัวส่วนก็คือเลขเดิมคือเลขเก้า แปดลบสองเหลือหกส่วนด้านล่างคือเก้า เราต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยใช่ไหมคะ ก็คือนำสารมาหาร หกหารสามเหลือสองครั้งนะคะ ส่วนด้วยด้านล่างเก้าหารสามเหลือสามข้อนี้ก็ตอบเศษสองส่วน สาม ข้อต่อไปข้อที่สี่ค่ะ สิบส่วนสิบห้า ลบหนึ่งส่วนสิบห้าอ่า นำตัวเศษมาลบกันได้เลยใช่ไหมคะ ก็คือ สิบลบหนึ่งส่วนด้วยตัวเดิมคือสิบห้า สิบลบหนึ่งเท่ากับเก้าส่วนสิบห้าตัวเดิม หาตัวเลขนะคะ ก็คือนำตัวเลขมาหาร เพราะมันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนาะ จะหารด้วยสามนะคะนำมาหารทั้งเศษและส่วน ด้านบนเก้าหารสามเหลือสามด้านล่างสิบห้าหารสามเหลือห้าดังนั้น ข้อนี้นะคะจะตอบเท่ากับเศษสามส่วน ห้านั่นเองนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ห้าค่ะ เศษสิบสี่ส่วนแปดสิบเอ็ดบวกด้วยสามสิบห้าส่วนแปดสิบเอ็ดแล้วก็ลบด้วยสี่ส่วนแปดสิบเอ็ดนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากัน เราเอาตัวเศษมาบวกลบกันได้เลยนะคะ ก็จะได้เท่ากับสิบสี่บวกสามสิบห้าแล้วก็ลบด้วยสี่ส่วนด้วยแปดสิบเอ็ด อ่ะมีค่าเท่ากับ อันนี้นะคะสิบสี่บวกสามสิบห้าเท่ากับสี่สิบเก้าลบสี่ส่วนแปดสิบเอ็ด สี่สิบเก้าลบสี่เหลือสี่สิบห้าส่วนด้วยแปดสิบเอ็ด สี่สิบห้าส่วนแปดสิบเอ็ดเราก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยนำเก้ามาหารทั้งเศษและส่วนนะคะจะได้เท่ากับสี่สิบห้าหารเก้าเท่ากับห้าส่วนด้วยด้านล่างแปดสิบเอ็ดหารเก้าเท่ากับ เก้าข้อนี้ก็ตอบห้าส่วน เก้านะคะ ข้อต่อไป ข้อที่หกค่ะหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบลบยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็บวกด้วยสามสิบส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะอ่ะ เราก็เขียนได้เลยค่ะ นำตัวเศษส่วนมาบวกลบกันนะคะ หนึ่งร้อยลบ ยี่สิบแล้วก็บวกสามสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อย อ่ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะทำเครื่องหมายบวกก่อนเนาะตรงนี้เป็นวงเล็บนะคะก็จะเป็นยี่สิบบวกสามสิบเท่ากับห้าสิบเนาะข้างหน้าก็จะเป็นหนึ่งร้อยลบห้าสิบ หนึ่งร้อยลบห้าสิบเท่ากับห้าสิบนะคะส่วนด้วยหนึ่งร้อยเหมือนเดิมแล้วก็ อ่ะศูนย์ตัดศูนย์ก่อนก็ได้ค่ะ นี่นะคะศูนย์ตัดศูนย์จะเหลือ ห้าส่วนสิบแล้วก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือนำห้ามาหารทั้งเศษและส่วนห้าหารห้าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยด้านล่างสิบหารห้าเท่ากับ สองนะคะก็จะได้เศษหนึ่งส่วน สองอ่ะ ข้อต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะทีนี้มาดูกรณีที่เป็น จำนวนคละบ้างนะคะจำนวนคละนะคะก็ทำคล้ายๆกับ การบวกลบเศษส่วนปกติเลยเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือนำจำนวนคละนำจำนวนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมาบวกกันนะคะ เพราะว่าตรงนี้โจทย์เป็นบวกเนาะก็จะได้สามบวกสี่แล้วก็วงเล็บบวกด้วย สี่ส่วนเก้าบวกสองส่วนเก้า อ่ะ ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับสามบวกสี่ เจ็ดบวก อันนี้นะคะวงเล็บนี้เราได้เท่ากับสี่บวกสองส่วนเก้า ในวงเล็บนะคะก็จะเป็นตัวเศษบวกกันเนาะสี่บวกสองเท่ากับหกส่วนเก้านะคะ ทีนี้หกส่วนเก้าเราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยค่ะ ก็คือนำสามมาหาร ตรงนี้นะคะสามหารหกหารสามเหลือสอง ตรงนี้ส่วนด้วยเก้าหารสามเหลือสามนะคะ แล้วเราก็นำ จำนวนที่อยู่ข้างหน้ามาบวกกับเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เจ็ดเศษสองส่วนสามเราก็ตอบค่ะ เจ็ดเศษสองส่วนด้วยสามนะคะ ข้อที่แปด สิบเศษเจ็ดส่วนสิบสองบวกด้วยสองเศษสามส่วนสิบสองก็จะได้อ่ะสิบเศษเจ็ดส่วนสิบสองบวกสองเศษสามส่วนสิบสอง นำตัวเลขข้างหน้ามาบวกกันนะคะ ก็ใส่วงเล็บด้วยสิบบวกสอง แล้วก็บวกด้วยวงเล็บ เจ็ดบวกสามส่วนด้วยสิบสอง ในวงเล็บข้างหน้าสิบบวกสองเท่ากับสิบสอง บวก ข้างในเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบส่วนสิบสอง สิบส่วนสิบสองยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็ต้องหารต่อไปเนาะ เอาสองมาหารทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เท่ากับสิบหารสองเหลือห้าส่วน สิบสองหารสองเหลือหก แล้วก็นำตัวเลขกับเศษส่วนมารวมกันได้เท่ากับสิบสองเศษห้าส่วนหก เราก็ตอบค่ะ สิบสองเศษห้าส่วนด้วยหก ทีนี้มาดูลบบ้างค่ะ ลบก็เหมือนกันนะคะแปดเศษสิบสามส่วนสิบห้าลบด้วยหกเศษสิบสามส่วนสิบห้า เหมือนกันเลย ก็จะเป็นวงเล็บแปดลบหกนะคะ ตรงนี้ยังคงเป็นเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมเนาะ เพราะเราจะนำตัวเลขที่อยู่ข้างหน้ามาบวกกับเศษส่วนนะคะ บวกด้วยสิบสามส่วนสิบห้าลบด้วยสามส่วนสิบห้า ข้างหน้าแปดลบหกเหลือสอง แล้วเราก็บวกด้วยค่ะ ข้างในวงเล็บก็จะเป็นสิบสามลบสามส่วนด้วยตัวเดิมคือสิบห้า ตรงนี้ได้สองนะคะ แล้วก็เครื่องหมายบวกดึงมาเหมือนเดิมนะ ในวงเล็บค่ะ ตัวเศษสิบสาม ลบสามก็จะมีค่าเท่ากับสิบส่วนสิบห้านะคะ สิบส่วนสิบห้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเนาะ ไม่สามารถนำตัวเลขอะไรที่มาหารได้ลงตัว ดังนั้นเราก็เอา จำนวนนับกับจำเศษ เศษส่วนมาบวกกันนะคะ ก็จะได้สองเศษสิบส่วนสิบห้า เราก็ตอบ สองเศษสิบส่วน สิบห้าอ่ะ อีกข้อนึงค่ะ สิบเศษเก้าส่วนสิบห้าลบด้วยสิบเศษห้าส่วนสิบหก อ่ะโทษค่ะเมื่อกี้สิบห้าเศษเก้าส่วนสิบหกลบด้วยสิบเศษห้าส่วนสิบหกเนาะก็จะได้เท่ากับ สิบห้าเศษเก้าส่วนสิบหกลบ สิบเศษห้าส่วนสิบหกค่ะ ตัวเลขข้างหน้าเนาะใส่วงเล็บมาลบกันสิบห้า ลบสิบ แล้วก็บวกด้วยวงเล็บเก้าส่วนสิบหกลบห้าส่วนสิบหกนะ วงเล็บหน้านะคะสิบห้าลบลบสิบเท่ากับห้าบวกด้วย ข้างในก็จะเป็นเก้าลบห้าส่วนสิบหกนะ ห้าตรงนี้ลงมาเหมือนเดิมนะแล้วก็บวกด้วยตัวเศษลบกันนะคะเก้าลบห้าเหลือสี่ส่วน สิบหก สี่ส่วนสิบหกทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือนำสี่มาหารนะคะทั้งเศษและส่วนสี่หารสี่เท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสิบหกหารสี่เท่ากับสี่อ่ะเมื่อเราหารให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเราก็นำจำนวนอ่าจำนวนที่อยู่ข้างหน้ามารวมกับเศษส่วนนะคะโดยเอาเครื่องหมายบวกออกเนาะ ก็จะได้เป็นคำตอบห้าเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ โอเคเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนแล้วก็จำนวนคละนะคะที่ตัวส่วนมีค่าเท่ากันนะคะถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ